กล้าธรรมแสดงความเห็นที่สำคัญ ยืนยันว่าธรรมนัสไม่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และการฟ้องร้องไม่ใช่การปิดปาก เปิดตัวกับคำแสดงความเห็นที่สำคัญของพรรคกล้าธรรมที่มุ่งเอาความจริงและความเป็นธรรมมาเป็นที่สำคัญพรรคกล้าธรรมยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไม่มีส่วนร่วมหรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์ใดๆหรือธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายการกล่าวหาที่พาดพิงและไม่มีหลักฐานนี้เป็นการบิดเบือนความจริงและก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคม แต่เมื่อมาที่การฟ้องร้องดำเนินคดีมันไม่ใช่การปิดปาก หรือการกำกับความเห็นแต่เป็นการเปิดโอกาส ให้ทั้งสองฝ่ายนำหลักฐานมายืนยันในศาลหากมีข้อเท็จจริงๆก็จะได้พิสูจน์แต่หากไม่มีข้อเท็จจริงก็จะได้เป็นบรรทัดฐานยับยั้งการเผยแพร่ข้อมูลเท็จต่อไป นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมได้ออกแถลงการร่ายยาวแจงยิบเพื่อปกป้องพรรคและร้อยเอกธรรมนัสพร้อมยืนยันว่าการดำเนินคดีนี้เป็นการเปิดโอกาส ให้ทั้งสองฝ่ายได้ตรวจสอบกันบนข้อเท็จจริงและไม่ใช่การปล่อยให้มีการกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยผ่านสื่อหรือเวทีสาธารณะอยู่ฝ่ายเดียว เมื่อมาที่การฟ้องร้องของนายเบน สมิธที่ต้องการค่าเสียหาย100 ล้านบาท ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตนเองเช่น การกระบวนการยุติธรรมจะทำให้ทุกฝ่ายได้ตรวจสอบกันบนข้อเท็จจริงและไม่ใช่การข่มขู่คุกคามเสรีภาพในการตรวจสอบ พรรคกล้าธรรมยืนยันว่าพรรคไม่เคยพยายามหลบเลี่ยงการตรวจสอบแต่เป็นการตัดสินใจบนหลักการท่านพร้อมเสมอที่จะให้ข้อมูลต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบอย่างเป็นธรรมและปราศจากอคติพรรคกล้าธรรมมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มกำลังและยืนหยัดต่อสู้กับทุกขบวนการอาชญากรรมที่บ่อนทำลายสังคมไทย พรรคกล้าธรรมยืนยันในความบริสุทธิ์และความโปร่งใสของเราและจะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงต่อไป ทั้งในเวทีสาธารณะและในชั้นศาลความจริงก็คือความจริงแม้จะมีความพยายามบิดเบือนมากเพียงใดสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงจะต้องปรากฏต่อสายตาประชาชน พรรคกล้าธรรมขอขอบคุณประชาชนที่ยังคงมีวิจารณญาณและเชื่อมั่นในความตั้งใจดีของพวกเราและเพื่อร่วมกันสร้างสังคมไทยที่ปลอดภัยจากแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงออนไลน์อย่างยั่งยืน